Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาร์บี้นะคะ เดี๋ยวนี้แบบผมสั้นก็คือลุคเปรี้ยวสับ เนาะอืม <laughs> อย่าลืมเปลี่ยนลุคกันนะทุกคนก่อนปีใหม่นี้เราต้องแซบนะ ก็ ปีใหม่นี้นะคะบาร์บี้ก็จะมีของขวัญให้กับทุกคนก็คือโปรสองแถมหนึ่งคือปีหนึ่งจัดหนึ่งครั้งนะคะสำหรับใครที่สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะภายในเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็โปร สองพันยี่สิบสี่ นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นดูดวงเครื่องราง ผูกจิตผูกรักแก้กรรมความรักหรืออะไรก็ตามแต่นะคะที่บาร์บี้ให้ราคาพิเศษมานะคะเดี๋ยวปีหน้าเราจะปรับขึ้นราคาทุกอย่างแล้วนะคะอันนี้ถือว่าประกาศแล้วนะเดี๋ยวหาว่า ทำไมเมื่อก่อนทักได้ราคานี้แต่ทำไมตอนนี้ได้ราคานี้นะคะเพราะวี่จะปรับราคาทุกปี ดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายนะคะที่บาร์บี้จะให้ราคานี้นะจำกัดแค่ยี่สิบสิทธิ์นะคะ ทีนี้ถ้าใครสนใจอยากผูกจิตผูกรักแก้กรรมความรัก หรืออาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการเงินสามารถมาจำจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้หรืออาจจะผ่อนจ่ายได้นะคะแต่ว่าหลังจากวันนี้อย่าโอดครวญขอราคาเดิมนะคะทุกคนบาร์บี้ให้ไม่ได้แล้วจริงๆเพราะว่าตอนนี้รีวิวเราแน่นมากนะคะเรา หมดโปรแล้วนะคะ <laughs> หมดโปรแล้วจริงๆนะก็ เอ่อเปลี่ยนปีใหม่นะคะเราก็จะเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่ดังนั้นใครที่อยากได้โปรลูกค้าเก่านะคะถ้าคุณโอนภายในคุณมีสลิปจองหรือคุณมีสลิปโอนภายในเดือนนี้ คุณก็จะมีสิทธิ์นะคะที่จะเป็นลูกค้าเก่าตลอดกาลแต่ถ้าคุณมาในราคา สองพันยี่สิบห้า คุณก็จะเป็นลูกค้าใหม่แล้วคุณก็จะได้ราคานั้นตลอดกาลดังนั้นใครที่อยากดูดวงปีมงปีใหม่ หรือว่าอยากได้ของแถมสองแถมหนึ่งยังไงก็ต้องมาในเดือนนี้นะคะถึงจะยังไม่มีงบ ขอรอแบบเงินเดือนออกอย่างเงี้ยก็ยังได้นะคะมาคุยกันก่อนได้ อืม อุ๊ย เริ่มกันเลยนะคะทีละคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Pick a Pick a Deck นะคะ Pick a Deck นะคะให้ให้มีตัวเลือกนะคะทั้งหมด สามตัวเลือกนะก็จะมีเครื่องรางของบาร์บี้เนี่ยแหละอยู่ใกล้ๆดีนะคะ หัวข้อนะคะ เขา เอ่ออะไรดีเขามีใจให้เราไหมหรือว่าเราคิดไปเองเออเขามีใจไหมนะคะกองที่หนึ่งเป็นน้องน้ำหอมละกันหนึ่งนะคะ น้ำหอมเสน่ห์ช่วยในเรื่องของเสน่ห์ออร่า manifestation ของอาจารย์บาร์บี้เอง กองที่สองนะคะริบสีผึ้งของเรานะคะช่วยในเรื่องของวาจาขาค้าขายคำพูดจามีเสน่ห์ไถ่เงิน <laughs> ไม่ใช่ไถ่เงินสิเอาไปไถ่เงินไม่ได้ต้องใช้ในสิ่งที่ดี ลูกค้าเออให้ลูกค้าเข้าเยอะๆโอนไวโอนไวนะคะกองที่สองกองที่สามค่ะน้องแป้งนาหน้าทองนะคะช่วยในเรื่องของเสน่ห์ ในเรื่องของแบบว่า นี่เสน่ห์นะคะ เมตตามหานิยม เออ ผู้ชายก็ใช้ได้เนาะ แล้วเป็นแป้งเกรดดีนะจ๊ะ ขอคุณสมบัติได้บอกเลยว่าเป็นระดับ counter brand นะคะ เออ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม นะ เลือกได้เลยนะคะ เขามีใจให้เราไหม หรือเราคิดไปเองนะ อ่ะ เริ่มเลยกองแรกนะคะ กองน้ำหอม อ่ะ กองที่หนึ่งนะ อุ๊ย นานๆทีจะทำ Pick a Deck เดี๋ยวฉันจะทำทุกวันแล้ว ฉันจะทำทุกวันแล้ว พวกเธอต้องมาดูฉันนะ ใครที่แบบชอบดูแต่ random เนี่ย คือพอพอพอชอบดู random บาร์บี้ก็ไม่เลยไม่ทำ Pick a Deck Pick a Card นานมากนะคะ มา เอาคำใบ้ก่อน เออเขามีใจให้เราใช่ไหมใช่ไหม เขารักเราหรือเปล่า หรือเราคิดไปเอง เอาคำใบ้แบบว่า อะไรดีอะ เอาเป็นว่า คุณกับเขาเนี่ยเจอกันได้ยังไง เออ ประมาณนี้ก่อน คุณกับเขาเจอกันได้ยังไง เออ เจอกันได้ยังไงนะ อันนี้คือคำใบ้ มาดูกันว่ากองนี้ตรงกับคุณไหม กองที่หนึ่งนะคะ น้ำหอม คุณกับเขาเจอกันได้ยังไงคะ นี่คือคำใบ้นะ เออ เผื่อจะได้รู้ว่าทำไมคุณถึงคิดว่าเขาชอบเราอะไรอย่างเงี้ย Two of Cups อู้ ค่อนข้างแบบกองที่หนึ่งนะ ค่อนข้างแบบเพื่อนแนะนำมาหรือเกี่ยวกับ friends เพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เป็น feel แบบ connection นะ คุณไม่ได้เจอทางแบบ random people นะ แบบ social media หรืออะไรที่มันแบบ it's so random แบบ you you never know each other no แบบ you คุณเคยรู้จักกันมาก่อน คุณเป็นเพื่อนร่วมคลาส เอ่อ หรือว่าคุณอาจจะรู้จักเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มี connection ที่เขาติดต่อสื่อสารมานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คือเป็นอะไรที่ connection นะคะ แบบมีคนแนะนำให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือแบบมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นพรหมลิขิตปะวะที่เราแบบได้มาเจอกันอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าที่เราสองคนได้มาเจอกัน อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าสงสัยละกันว่าเขามีใจให้คุณหรือเปล่า คำใบ้ข้อที่สองนะคะ คุณคิดว่าเขาชอบคุณไหมก่อน คุณคิดว่าเขาชอบคุณไหมก่อน อันนี้คือคำใบ้ข้อที่สองนะคะ อุ้ยสนุกดีอะสนุกดีอะ Pick a Deck อะคุณคิดว่า คุณคิดว่าเขาชอบคุณไหมก่อนนะคะ เขาชอบคุณไหม คุณคิดว่าเขาชอบคุณไหมอะมาดูกัน Friends เจ็ดดาบ Hangman เอาจริงๆ คุณดูไม่ออก แต่แต่คุณค่อนข้างรู้สึกว่าเขาน่าจะคิดกับคุณแค่เพื่อน เขาน่าจะแบบว่า be nice to you แบบดีกับฉัน เพราะว่าฉันเป็นเพื่อนของเพื่อนเธอหรือเปล่า แบบ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะ treat everyone is the same that's mean คุณคิดว่าคนคนนี้ทำแบบนี้กับทุกๆคน คือฉันไม่ได้เป็น special หรอก อะไรอย่างเงี้ย เก็ตปะ คุณคิดว่าเขาน่าจะแบบ treat everyone is the same things แบบทำเหมือนกันทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ฉันไม่ได้น่าจะแบบพิเศษไปกว่าคนอื่น อันนี้คือสิ่งที่คุณนึกหรือคุณคิดนะ นะ you know get ปะ ต่อมานะคะ ต่อมา อ่ะ เข้าสู่คำถามกันเลยนะคะ แล้วสรุปเนี่ย เขามีใจให้เราจริงๆไหม หรือว่าเราคิดไปเอง เขามีใจให้กับเราไหมคะ หรือเราคิดไปเองกันแน่ แปดดาบ เออมันอาจจะมีปัจจัย ที่เขาอาจจะแต่งงานแล้ว หรือเป็นเพื่อนของเพื่อน แปดดาบมันมันเหมือนแบบเป็นความรู้สึกกลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึงคนคนนี้มีเจ้าของแล้วหรือเปล่า คือมันเหมือนแบบเขาอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เขาไม่สามารถที่จะคิดกับเรามากไปกว่านี้ได้แบบ อย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห <laughs> แต่ใจมันไปแล้วแม่ ใจมันไปแล้ว Two of Cups The Lover เขาชอบเราไปแล้วว่า คือใจมันไปเว้ย แต่แบบ เหมือนแบบต้องไปนั่งสมาธิแบบ นะโมนะโมแบบไม่นะ ฉันฉันต้องไม่รู้สึกอะไรกับคนคนนี้แบบ เขาชอบเราไปแล้วแบบในในเชิงแบบความรู้สึกนะคะ แล้วไพ่ขึ้นพรหมลิขิตด้วยแสดงว่าคุณกับเขาน่าจะมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อนนะคะ เป็นคู่กันหรือแบบการเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อะไรเป็น feel นั้นถูกปะ ทีนี้ เอ่อ นั่นแหละนะคะ นั่นแหละ คือสิ่งที่แบบ มันมันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้พอมันเกิดขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย คุณเลยแบบว่า โอเค ไม่เป็นไร แบบ คุณเลยรู้สึกว่าการที่เขา treat คุณหรือการที่เขาแสดงออกกับคุณน่ะ มันดูไม่ชัดเจน มันดูมีความแบบ มันดูเหมือนเหมือนวางตัวสุดๆอะเหมือนแบบเขาไม่น่าจะมีใจให้ฉันหรอก นั่นคือสิ่งที่คุณคิดว่าเขาคงแบบคิดกับคุณแค่เพื่อน หรือคิดกับคุณเหมือนเหมือนคนปกติทั่วไป treat กับคุณแบบ ในเชิงปกติทั่วไปอะค่ะ เพราะว่าเนื่องจากที่ว่าเขาอะเหมือนน่าจะมีเจ้าของแล้ว หรือคุณอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือแบบมันอยู่ในสภาวะที่มันไม่เหมาะสมกัน หรืออาจจะเป็นแบบเพื่อนของเพื่อน คือบางทีถ้าสมมติว่าเราจีบเพื่อนของเพื่อน หรือถ้าเราคบกัน หรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีในเรื่องของความลำบากใจหรือเปล่า แบบบางทีอะ การที่เป็นเพื่อนของเพื่อนมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะคะ ทุกคน บางทีเหมือนแบบว่าถ้าเขา เอ่อ จะเรียกว่าไงนะ ถ้าเขาแบบจะคบกับเราอย่างเงี้ย แล้ว แล้วมันอาจจะมีการแบบจะต้องแฮงเอาท์กัน จะต้องเจอกันแบบในกลุ่มเพื่อนตลอด ถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์วันหนึ่งมัน มันไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยมัน มันอาจจะมีผลในเรื่องของ เอ่อ ถ้าคบกันไปแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วแล้วจะทำยังไงแบบแล้วสุดท้ายมันต้องเสียเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมีหลายๆอย่างหรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนที่ทำงานแล้วคือบางที่ทำงานเขาอาจจะมีกฎเหล็กแบบว่าห้ามคบกันในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นในเรื่องของลูกน้องเจ้านายก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบ partner ครูนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น feel แบบว่า ความสัมพันธ์ที่มันไม่ไม่เหมาะสมด้วยอะค่ะนะคะด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผิดศีลธรรมหรืออาจจะเป็นเรื่องของการผิดขนบธรรมเนียมอะไรบางอย่าง นะ ดังนั้นนะสิ่งที่พี่อยากจะบอกได้ก็คือว่า ก็เลยเป็นสาเหตุนะคะที่คุณกับเขา มันเลยไม่สามารถที่จะแสดงออก ในด้านของความรู้สึกได้นะคะนะมันก็เลยทำให้คุณแบบ คิดว่าเขาไม่น่าจะมีใจให้เราหรอกอะไรประมาณนี้นะแต่จริงๆแล้วคือมาเต็มมากคือ ความเป็นคู่กันเอ่ยความรู้สึกเอ่ยมันมันเต็มมันจัดเต็มมากถ้าเอาในเรื่องของแบบความงมงายไปเลยนะเอออะไรประมาณนี้นะคะสรุปว่าเขาชอบเรานะคะเขาชอบเราเราไม่ได้คิดไปเองแต่เขาแค่แสดงออกแบบ แบบ ไม่ได้คิดอะไรกับเราอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะดูลัคนาราศีกันลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะคะลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ ลัคนาราศีเมษนะคะลัคนาราศีตุลลัคนาราศีมิถุนค่ะอ่ะไปกันต่อสำหรับกองที่สองกันเลย กองที่สองนี่นะคะทุกคนน้องลิปสติกตัวนี้นะคะนี่ลิปสีผึ้งตัวนี้นะ ใช้ดีมากนะคะใครค้าขายนะบอกเลยปังมากๆนะปิดยอดเป็นล้านก็มีนะทุกคนคือไอเทมนี้ต้องมีนะคะติดตัวอยู่บ้านผู้ชายก็ใช้ได้เพราะว่าน้องไม่มีสีนะคะบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นด้วยอ่ะต่อมานะคะกองนี้คำใบ้ของเรา เอ่อคำใบ้คืออะไรวะ คุณเจอกันได้ยังไงก่อนอ่ะคุณเจอกันได้ยังไงก่อนนะคะ ถ้าดูซิว่าตรงไหมคุณเจอกันได้ยังไง คุณเจอกันได้ยังไงกองนี้คุณเจอกันได้ยังไงคุณเจอกันอย่างไร คุณเจอกันได้ยังไง ขึ้นไพ่ทาโร่อุ้ย ขึ้นไพ่แต่งงาน เอ๋ Justice คือเป็นเหมือน จะเรียกว่าไงดีวะ คือบี้ไม่แน่ใจหรอกว่าคุณเจอกันได้ไงแต่ว่ารู้แค่ว่าความสัมพันธ์ที่มันเหมือนจะพัฒนาเนี่ยมันมันเกิดจากการที่ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ทะเลาะกับแฟนอย่างเงี้ยแล้วก็คือเหมือนมาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นฟีลแบบ อืม เรื่องเจอกันได้ยังไงหรอ ในปัญหาอะไรบางอย่างแบบเหมือนประมาณว่าขอคำปรึกษาหรือเกี่ยวกับเรื่องของปัญหา แบบ ปัญหาคือยังไงนะ แบบในเรื่องของปัญหาทุกคนจะอธิบายยังไงดี ปัญหาแบบ มีปัญหากันแล้วก็แบบ คืออาจจะช่วยแก้ปัญหาหรืออาจจะแบบ เรื่องของปัญหานะคะ ก็มีการปรึกษาไปการคุยกันแก้ไขปัญหาด้วยกัน หรือแบบมันมีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาด้วยกัน หรืออาจจะทะเลาะกับเพื่อนของเพื่อนแล้วก็แบบขอคำปรึกษาหน่อยอะไรประมาณนั้นมันคือบอกไม่ถูกอะแต่มันเป็นเรื่องแบบที่ต้องจัดการอะ แล้วมาเจอกันอะไรประมาณเนี้ย คืออาจจะเป็นทนายความหรอ แล้วก็เป็นลูกความหรอ หรืออาจจะแบบ โคตรยากเลย ตำรวจหรอ หรืออาจจะเป็นอะไรที่มันแบบ มีปัญหาที่ต้องปรึกษาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้แต่แบบ คืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่เจอกันผ่านๆแล้วแบบสมมติเรารู้สึกว่าเราอยากปรึกษาอะไรบางอย่าง เรามีปัญหาอะไรเราบางอย่างแล้วเราถึงเข้าไปหาเขาตรงนั้น หรือหน้าที่การงานของเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ insurance เป็นประกัน เป็นคนที่ซ่อม เป็นซ่อมแบบเป็นช่างซ่อมอะไรสักอย่าง หรือเป็นแบบช่วยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหา fix the problem แบบ fix ปัญหาอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย ฉันไม่รู้ฉันจะอธิบายยังไง แต่ว่าในเชิงประมาณนี้นะคะเอามาดูกันต่อนะ แล้วคุณคิดว่าเขาเนี่ยมีใจให้กับคุณไหม คุณคิดว่าคนคนนี้ อุ๊ย ไพ่ โวยวายนิดนึงนะ <laughs> ฉันโวย ฉันโวยวายเก่งนิดนึงนะ ไพ่มันตกอะ เขาคนนี้มีใจให้คุณไหม อันนี้คือสิ่งที่คุณคิดละกันนะคะ สิ่งที่คุณคิดก่อนนะ Page of Swords The Chariot Queen of Swords แล้วก็ King of Swords คุณไม่คิดเลยว่าคนคนนี้มีใจให้คุณ คุณรู้สึกว่าเขาน่าจะทำตามหน้าที่ หรือเขาน่าจะทำตามความมีน้ำใจ หรือแบบสมมุติว่าถ้าเขาเป็นทนายความ หรือเขาเป็นคนที่แก้ไขปัญหาอะไรให้กับคุณ หรือให้คำปรึกษาอะไรคุณเงี้ย คือคุณก็แค่รู้สึกว่าเขาก็ทำตามหน้าที่แบบ ไปอย่างนั้น อะไรแบบประมาณนั้นอะ แต่คุณต่างหาก วิรู้สึกว่าคุณต่างหากที่ชอบเขา คือถ้าเขาแบบเลิกกับแฟนแล้วเขาแบบดูน่าเห็นอกเห็นใจแบบดูแบบ คือคนคนนี้เขาดูมีความดูอบอุ่นเนาะ ดูแบบ สมมตินะ ถ้าเขามีปัญหากับแฟนแล้วเขามาปรึกษาคุณอย่างเงี้ย คือเขาดูน่าเห็นใจแล้วคุณดูแบบ รู้สึกว่าแบบโหฉันอยากจะ take care เธอจังเลยแบบทำไมผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นถึงโง่จังเลยที่ทิ้งคนอย่างเธอ คือเขาดูเป็นคนแบบน่าทนุถนอม แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณนะหาที่ชอบเขามากๆ แล้วอยากจะดูแลเขาอะไรประมาณนั้นมากกว่า แต่แต่ว่าถามว่าคุณรู้สึกว่าเขาชอบคุณไหม บี้ว่าเขาคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ชอบคุณ คือสิ่งที่เขาดีกับคุณ หรือเขาปรึกษาคุณ เขาอาจจะต้องการแค่ความสบายใจ อะไรอย่างเงี้ยคือ เขาอาจจะคุยแก้เหงาหรือเปล่าอาจจะคบแก้เหงาหรือเปล่านี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขานะคะนี่คือคำใบ้อ่ะมาดูกันแท้จริงแล้วคนคนนี้มีใจให้กับคุณไหม แท้จริงแล้วคนคนนี้มีใจให้กับคุณไหมคะ The Lover ต้องเรียกว่ารักแรกพบกันเลยแหละ ต้องเรียกว่ารักแรกพบกันเลยนะคะคือชอบตั้งแต่คุยครั้งแรกเลย นะคะชอบตั้งแต่คุยครั้งแรกเลยแต่ตัวคุณเองอาจจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ในความคิดของเขาเขาเลยอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาหาคุณสักเท่าไหร่นะคะคุณอาจจะดูมีตัวเลือกเยอะนะคะหรือว่า มันดูแบบสถานการณ์มันก็ดูไม่น่าจีบด้วยอะนะคะจากการที่คุณสองคนรู้จักกันมันก็ไม่น่าจะจีบกันด้วยนะคะอะไรหลายๆอย่างนะมัน เขาต่างหากในทางกลับกันเขาเองก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ได้ชอบเขาเหมือนกันนะคะ นะอืมประมาณนั้นเลยนะคะประมาณนั้นเลยแล้วก็เขาแอบแอบแอบจะมองด้วยว่าคุณเนี่ยน่าจะมีตัวเลือกเยอะนะไม่รู้ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้นแบบ คือคุณน่าจะแบบมีคนเข้าหาเยอะหรืออาจจะดูเจ้าชู้หรืออาจจะดูแบบไม่น่าจะมาสนใจคนอย่างเขาหรอกคือต่างคนไม่ว่าต่างคนต่างคิดนะคะต่างคนต่างคิดเหมือนกันแบบ คนคนนี้ไม่น่าจะสนใจเราหรอกอะไรแบบ feel เนี้ยคือเหมือนทั้งคนทั้งคู่คิดเหมือนกันในขณะที่คนทั้งคู่ชอบกันนะคะคนทั้งคู่ชอบกันเหมือนกันเลยแต่ต่างคนต่างคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่น่าจะมีใจให้กับเราหรอกเราไม่อยากคิดไปเองนะคะเออมันก็แปลกๆดีนะเอออ่ะมาดูกันต่อนะคะมาดูกันต่อแล้ว ไพ่เนี้ยจะสรุปคือสรุปแล้วจะยังไงต่ออะจะยังไงต่อ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อทั้งทั้งที่คนทั้งคู่มีใจให้กันแต่ต่างคนต่างมโนไปเองเนาะว่าไม่มีใจให้กัน Temperance King of Wands คือเหมือน เออทั้งคู่อะค่ะจะเอาเรื่องของกันและกันไปหมกมุ่นนะคะเพราะอะไรเพราะต่างคนต่างฝ่ายไม่สามารถที่จะปฏิเสธในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองได้นะคะคือเรารู้สึกกับเขาเขารู้สึกกับเราต่างคนต่างไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองได้เพียงแต่ว่าคำถามคือมันทำอะไรได้ไหมมากกว่านี้เหมือน โทษทีนะทุกคน เวลาดูไพ่แล้วมันชอบหาวอะคือดูเหมือนต่างคนต่างรู้สึกก็จริงค่ะแต่ว่าต่างคนต่างก็เลือกที่จะไม่แสดงออกนะคะเออแบบคืองงไหมก็งงดีเนาะเออก็ต่างคนต่างรู้สึกแต่ว่า ต่างฝ่ายต่างไม่ไม่คิดที่จะแสดงออกทางความรู้สึกออกไปประมาณนั้นนะคะไพ่ Ace of เอ่อ Ace of Swords นะคะแปดดาบนะ แปดดาบมันคือความ อึดอัดเหรออึดอัดใจแบบเออเหมือนเหมือนคนทั้งคู่แอบชอบกันแล้วมันอึดอัดมันมันพูดไม่ได้มันรู้สึกกลัวเสียกันและกันไปรู้สึกกลัวเสียความสัมพันธ์ไป แบบถ้าพูดออกไปเนี่ยสงสัยเขาคงแบบจะต้องเสียเพื่อนไปเลยมั้งจะต้องเสียแบบมองหน้ากันไม่ติดแน่เลยแล้วก็ต่างคนต่างคิดแบบนั้นเนาะเอาเป็นว่าคุณมาดูไพ่แล้วคุณก็รู้ไว้แล้วกันว่าต่างคนต่างชอบกันแต่แบบไม่กล้าที่จะแสดงออกแล้วการที่คุณไม่แสดงออกซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้คุณแบบ อึดอัดนะคะพออึดอัดเสร็จแล้วก็รู้สึกแบบ จะเรียกว่าไงอ่ะมัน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 พรั่งพรูไปด้วยความรู้สึกที่มันมีอยู่ข้างในอ่ะเออยากที่จะอธิบายอยู่นะคะลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้เอาเป็นว่าคุณชอบกันและกันทั้งคู่เลยแต่ต่างคนต่างไม่แสดงออกนะลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะจะมีราศีมังกรลัคนามังกรค่ะราศีกุมลัคนากุมแล้วก็ราศีตุลลัคนาตุลค่ะโอเคตามนี้นะคะที่รัก ไปต่อนะคะไปต่อกันที่กองที่สามนะ กองที่สาม กองที่สามนะคะน้องแป้งนะนะคะน้องแป้งจากหน้าทองช่วยเสริมเสน่ห์นะคะมีทั้งหมดสามเบอร์หนึ่ง สอง สามเลยนะคะใช้แล้วปังใช้แล้วเลิศใช้แล้วฉ่ำนะคะใช้แล้วแบบเมตตามหานิยมใครที่มีคู่แข่งความรักคู่แข่งการเงินคู่แข่งการงานนะคะตัวนี้ได้เลยผู้ชายก็ใช้ได้นะคะเป็นแป้งเกรดดีเกรดเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะคะไม่ใช่แป้งกะโหลกกะลาปลากระป๋องนะแม่อันนี้เป็นแบรนด์ของบี้เอง อ่ะเริ่มเลยนะคะคลิปนี้เขามีใจให้เราหรือเราคิดไปเองนะคะ เรามาดูคำใบ้กันก่อนเลยเรามาดูคำใบ้กันก่อนเลยนะคะคำใบ้ ที่หนึ่งคือคุณกับเขาเจอกันที่ไหนอ่ะมาดูกัน คุณกับคนคนนี้นะคะเจอกันได้อย่างไร คุณกับคนคนนี้เจอกันได้อย่างไรนะคะนี่คือคำใบ้ โอ้แม่เจ้า คุณกับคนคนนี้เจอกันได้อย่างไรคะขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ การคุยเพื่อน The Tower มันอยู่ดีๆมันก็ได้คุยกันแบบบังเอิญบังเอิญบังเอิญนะคะ The Sun นะ เออ ไพ่ห้าถ้วย The World The Lover The Empress ยากมากเลยกองนี้มันไปได้หลายรูปแบบแบบ คือบี้ว่ากองนี้น่าจะเป็นอะไรที่โคตรหลาย option นะคะ บางทีรู้จักเพื่อนของเพื่อนบ้าง บางทีอกหักมาหาคนคุย บางทีในอินเทอร์เน็ต บางทีในเรื่องของการเดินทางต่างต่างประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขามาเมืองไทยหรือคุณไปต่างประเทศหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ นี่คือการที่คุณกับเขาได้เจอกันแบบหลากหลายมากนะคะ multiple แบบ way มาก คืออันเนี้ยคือแบบบอกเลยว่าหลากหลายทางมากเลยนะคะ ในการที่คุณกับเขาได้เจอกัน แต่สุดท้ายคุณกับเขาได้คุยกันแบบ คือเอาง่ายๆคำใบ้คือแบบคุยกันแบบไม่ตั้งใจแบบกระทันหันแบบไม่เคยคิดเลยว่าจะได้คุยกับคนคนนี้อยู่ดีๆก็ได้คุยกับคนคนนี้ แล้วคุณรู้สึกแบบ อันนี้ไม่รู้ค่ะเขารู้สึกเหมือนกันไหมนะ แต่ว่าพี่แอบรู้สึกว่าคุณน่าจะชอบเขาตั้งแต่แรกเลยอะเออแบบ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับแบบชอบกันอยู่แล้ว แต่แบบว่า ไม่คิดว่าจะได้คุยกันอย่างเงี้ย คือมันเหมือนแบบมันเป็นความบังเอิญที่แบบช็อกช็อกอยู่ แต่มันมาแบบในรูปแบบไหนก็ไม่รู้ แต่ว่ามันมีความแบบเฮ้ยสุดท้ายเราได้คุยกันนะ อะไรประมาณแบบเอ้ยฉันได้คุยกับคนคนนี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย เก็ตปะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีใจให้กับคุณไหม คุณรู้สึกว่าเขามีใจให้กับคุณไหมคะ Page of Swords The Chariot นะคะ The Hermit King of Pentacles Queen of Pentacles Queen of Wands คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีใจให้กับคุณไหมคะ สุดท้ายแล้ว Strength ไม่เลย no แบบ no แล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่น่าจะชอบเราแน่ๆ แบบกินแห้วแน่ๆ แบบ ฉันต้องเจ็บแน่ ฉันอกหักมากเลยแบบเสียใจไปแล้วด้วย อกหักไปแล้ว อกหักทั้งๆที่อาจจะแบบ ยังไม่ได้แบบสานความสัมพันธ์เลย คุณอกหักไปแล้ว คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนดูปิดกั้น ดูไม่มีใจ ดูแบบ ดูมีกำแพง ดูแบบไม่อยากมีความสัมพันธ์ ไม่อยากมีสถานะ คือมันมีความแบบ อาจจะมีในช่วงแรกๆบ้างที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเขาจะมีใจไหม แต่ไปๆมาคือมันรู้สึกมันมืดมนหนทาง มันรู้สึกว่าถ้าไปต่อกับคนคนนี้คือฉันต้องอกหักแน่ๆเลย คือแบบ หนทางมันลิบหลี่แบบ ถี่น้อยมาก คือแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนคนนี้จะชอบเราแบบ คือรู้สึกด้อยค่าตัวเอง รู้สึกแบบว่าเจ็บปวดใจอกหักไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึก ไม่รู้ว่าจริงไหม แต่นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ เอามาดูกันแล้วเขาเนี่ยมีใจให้กับเราไหม เขามีใจให้กับเราจริงๆไหม หรือเราคิดไปเองว่าเขาไม่มีใจให้กับเรากันแน่นะคะ กองนี้ เขามีใจไหม สรุปเลย เขามีใจไหมแม่ เขามีใจไหมอะ The Fool นะคะ Ace of Cups นะคะ เขาก็ชอบคุณนี่ เขาก็ชอบคุณนี่นะคะ เขารักคุณเลยแหละ คือ what เขาชอบคุณมาก แต่ The Fool เขาเหมือน เขาเลือกที่จะปล่อยชิลวิไม่รู้ทำไมนะ เขารักคุณมาก แล้วก็เขามีความผูกพัน เขาอาจจะชอบคุณตั้งแต่แรกเจอเลยด้วยซ้ำ ไม่ต่างกันกับสิ่งที่คุณรู้สึก มีความผูกพันกันแบบอย่างบอกไม่ถูกนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเราของอดีตชาตินะคะ ที่รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ผูกพันอย่างบอกไม่ถูก แล้วก็รู้สึกถึงความเป็นคู่ได้นะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่กันนั่นเองนะคะ มองไปถึงอนาคตคือแบบใช่ คือคนนี้ใช่แน่ๆเลย แต่ขึ้นไพ่เอ่อ The High Priestess The Fool นะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบคนคนนี้มีความไม่ชัดเจนกับคุณ หรือเขามีเจ้าของแล้ว หรือเขามีเจ้าของแล้วคะ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับเรา คือเขาชอบเรามาก เขาชอบเรามากเลย แต่ไม่แปลกที่คุณจะรู้สึกแบบ เขาไม่ได้ชอบเรา เพราะว่าเขาไม่แสดงออก The Fool มันคือการปล่อยไปนะคะ อะไรคือสิ่งที่เขาแบบ ตัดสินใจที่จะไม่ ไม่ไปต่อกับเราหรือไม่จีบเราหรืออะไรทั้งที่เขาชอบเรามากจริงๆ เขา save ตัวเอง เขากลัวเขาเจ็บ Oh my god you แบบกองนี้เหมือน twin flame เลย กองนี้เหมือน twin flame เลยนะคะ ถ้าคุณกับเขาแบบคุณชอบกองนี้นะคะ สาธุขอให้กองนี้เป็นของคุณละกัน จะบอกว่าเหมือน twin flame เลยนะคะ เป็นคู่จากอดีตชาติ อันนี้คือสัญญาณเตือนตั้งแต่แรก The Lover เหมือนแบบ twin flame เรื่องราวจะเป็นคล้ายๆประมาณนี้นะคะ มันจะมีบาดแผลทั้งคู่คนทั้งคู่รู้สึกเหมือนกันเลย เขาชอบคุณมากๆแน่ๆ แล้วเขาอยากจะจริงจังกับคุณ แต่สิ่งที่เขากลัวคือการอกหักเสียใจ ก็เหมือนที่คุณกลัวว่าเขาจะทำให้คุณอกหักเสียใจ ต่างฝ่ายแปลกมากเลยสามกองนี้ต่างฝ่ายต่างคิดเหมือนกันเด๊ะๆเลยทุกกอง คือต่างคนต่างคิดเหมือนกันเลย แต่แบบ เหมือนกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันแต่กองนี้คล้ายๆ twin flame มากๆเลยนะคะ แต่เพิ่งมโนว่าเป็น twin flame นะ คือมาปรึกษาอาจารย์ก่อนได้นะคะ มาปรึกษาอาจารย์ก่อนได้เดี๋ยวจะคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บอกเลยกองนี้หวานฉ่ำมาก กองนี้ดีมากนะคะ กองนี้ดีมากเลย บอกเลยแบบขอให้ manifest เป็นของตัวเองเลย ตั้งแต่สามกองมาอาจารย์ยังไม่เคยพูดและกองไหนคือเลิศเท่ากองนี้เลยไพ่แต่งงานเขาอยากแต่งงานอยากจริงจังแบบ คือมันเป็นแบบความรักที่อาจจะดูเวอร์นะ แต่คุณกับเขาตั้งแต่เจอกันมันเหมือนรักแรกพบเหมือนแบบเห็นภาพแบบความรักไปไกล แล้วก็อาจจะเคยแบบบางคนถ้าระลึกชาติได้หรืออะไรก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเคยแบบแต่งงานกับคนนี้ไหมหรือแบบ มันมองไปไกลได้ขนาดนั้นแล้ว แต่ถามว่าแบบความเจ็บปวดปมในอดีตปมในใจหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันมันไม่สามารถที่จะแบบไปต่อได้ในความสัมพันธ์นี้คือมันฉุดรั้งอยู่แบบ คือเหมือนแบบอยากไปต่อแต่มันไปต่อไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบเราอาจจะมีคุณค่าไม่มากพอ หรืออาจจะรู้สึกว่าไปต่อมันต้องเจ็บปวดแบบอาจจะมี ปมในเรื่องของอดีตในความรักอาจจะเป็นคนที่ไม่ success ไม่ประสบความสำเร็จในความรักในอดีต แล้วก็กลัวกลัวการมีความรักอะไรประมาณนั้นก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ มาดูไพ่สรุปนะคะ บทสรุปในความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไรต่อคะ บทสรุปความสัมพันธ์นี้ The Devil นะคะ แต่มันก็แอบมีเรื่องของรักสามเศร้านิดๆอะซึ่งดูดูก่อนละกันนะคะว่า background ของต่างคนต่างมีแฟนแล้วหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็น twin flame กันก็จริงแต่ว่ามีคู่แล้วก็มีนะคะ มันเป็นเรื่อง background แบบในเรื่องของรักสามเศร้า หรืออาจจะเป็นต่างคนต่างทำให้เสียใจเรื่องของรักสามเศร้า หรือว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ แบบหรืออาจจะ เจ็บปวดกับความรักสามเศร้ามาในอดีตมันเลยทำให้กลัวการมีความรักครั้งใหม่ แล้วพอมาเจอเจอ twin flame ก็เลยทำให้รู้สึกว่า ไม่กล้าที่จะเปิดใจหรือเปล่านะคะ ใครที่มีปมในเรื่องของความรัก กลัวความรัก กลัวการเสียใจ ความรักไม่ประสบความสำเร็จแต่งงานช้า หรือรู้สึกว่าตัวเองแบบ อกหักอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่สมหวังแม้กระทั่งการงานหรือการเงินด้วย ให้มาแก้กรรมความรักนะคะ สามารถแก้เป็นคู่ได้ถ้าคุณมีคู่หรือถ้าคุณโสดคุณสามารถแก้คนเดียวได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดอยู่ สี่พัน บาท แต่ถ้าใครทักมาหลังหลังเดือนนี้นะคะ ก็คือจะได้ราคาเต็มไปเลยนะคะ ดังนั้นก็ทักมาก่อนได้มาขอโปรก่อนได้นะคะ คือบอกเลยว่า กองเนี้ยคือดีมากๆ แต่มันติดตรงที่ว่าคุณกับเขามันมันไม่แสดงออกกัน เพราะว่ามันติดกรรมตรงนี้พี่ถึงบอกว่าให้แก้กรรมซะมันถึงจะดีขึ้นนะคะ คือกองนี้เป็นกองที่แบบ โห deeply แบบความรู้สึก feeling มันมันแบบถึงแม้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันหรือรู้จักกันมากขนาดนั้น แต่คุณสองคนแบบรักกันทางจิตวิญญาณแบบมันลึกซึ้งมันแบบ มันมันอยู่ข้างในแบบลึกๆแล้วจริงๆอะนะคะ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของอดีตชาติด้วย มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ มีลัคนาราศีสิงห์นะคะ ลัคนาราศี เอ่อราศีพฤษภนะคะ ราศีกุมนะคะ แล้วก็ราศีตุลนะ โอเค ตามนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมนะโปร สองพันยี่สิบสี่ ให้รีบทักกันมาได้เลยเดือนนี้นะคะ